สวัสดีครับที่นี่ร้านพี่จูนครับ เราจะทำการเซอร์วิสให้กับลูกค้า จังหวัดปทุมนะครับคันนี้เป็น Ninja 400 นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโมตุล 7,100 นะครับกรองน้ำมันเครื่อง FR 303 น้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็คน้ำหล่อเย็นให้นะครับ โอเคไปลุยกันเลยครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับ200 บาทนะครับแล้วก็ จะคุยเรื่อง โรคประจำตัวของ Kawasaki นะครับKawasaki เนี่ย delay start นะครับไม่ว่าจะ Ninja 300 Z 300นะครับ Ninja 400 Z 400 Ninja 650 Z 650 Versys หรือ One Can นะครับ คืออาการ delay start เนี่ย มันเป็นแบบนี้ เยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ขายรถมาคือ Kawasaki เนี่ย อันนี้คือโรคประจำตัวเลยคือ delay start กดสตาร์ทนะครับ ถ้าให้ชัวร์นะครับ เปิดกุญแจปล่อยให้ปั๊มติ๊กทำงานเสร็จแล้วกดเน้นๆเลยนะครับ ถ้ากดเน้นๆแล้ว มันดังแต๊กใต้เบาะให้กดอีกทีนึง กดย้ำๆอยู่ 2-3 ครั้งนะครับคือเปลี่ยน delay start ไปอีก ก็จะมีอาการเนี่ยมาอีกแน่นอนแต่จะช้าหรือเร็วนะครับคือไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ของ Yamaha เนี่ยจะเป็นมัดไฟแผ่นชาร์จ เสียปลั๊กแผ่นชาร์จเสียแต่ของคาวา ไอ delay start เนี่ยไม่ได้แพงนะแต่มันกวนใจไม่ใช่อะไรหรอกมันถอดยากนะมันอยู่ใต้เบาะ อันนี้ service ไป 11,333 กิโลนะครับเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับ ถอดแบบนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ เจอหลายคันแล้วนะแล้วก็ถามในกลุ่มก็ โดนเหมือนกันเยอะเลยครับ เปิดใต้เบาะดึงตัวนี้นะครับ ดึงเบาะขึ้นนะครับ delay start จะอยู่ตรงนี้นะครับ delay start จะอยู่แถวนี้นะครับ จะต้องได้ถอด fairing ตัวนี้ออกคันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ และทีเนี้ยพอกดสตาร์ทบ่อยๆปุ๊บ รถมันจะโชว์โค้ดตัวนี้ครับ อันนี้จะคุยให้ลูกค้าฟังด้วยนะ ลูกค้าจะได้ไม่ตกใจนะครับจะได้มาเป็นที่กังวล มันก็จะโชว์ไฟเครื่องจะโชว์แบบนี้ไฟเครื่องเนี่ย โชว์แล้ว มีรหัสโค้ด ขึ้นให้กดเช็คดูรหัสโค้ดกด2ตัวนี้พร้อมกันนะครับ โค้ด21จะเป็นโค้ดปกติของคาวา ที่ เป็นเพราะ ฟิวสตาร์ทนะครับ delay start ตัวนี้แหละ ถ้าเกิด เราลบโค้ดเอาไปให้ศูนย์ลบโค้ดจะเสียอยู่ประมาณ200ถึง500 บาทนะครับอันนี้คือบอกลูกค้าไว้ก่อน แล้วก็ delay start เนี่ย ผมจะต้องได้เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทให้ใหม่นะครับ แต่ว่าลบโค้ดอ่ะ คือวันเนี้ยขนส่งอ่ะเขาจะมารับรถไปแล้วนะครับ ก็เลยจะให้ลูกค้านำเข้าไปลบโค้ดกับคาวาซากิใกล้ๆบ้านหรือร้านบิ๊กไบค์ใกล้ๆบ้านแทนนะครับ หรือไม่งั้นขับไปไม่มีเวลาเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับ โค้ดตัวนี้มันจะหายไปเองนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟิวส์ รีเลย์สตาร์ทให้ใหม่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ ภารกิจในวันนี้ก็คือ จะมี น้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตั้งรถให้ตรงนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่อง FR 303นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็รอรับรถได้เลยครับ โอเคครับ